ความไอศกรีมลบไอติมสองคำนี้แท้จริงแล้วมีความหมายไม่เหมือนกัน
Ice cream Silpa.
ไอศกรีมลบไอติมภาพจาก
Pixabay.
เชื่อว่าหลายคนเวลาพูดถึงไอศกรีมลบไอติมคงคิดว่าสองคำนี้หมายถึงของหวานรสสัมผัสเย็นแบบเดียวกันแต่ที่จริงแล้วมีความแตกต่างกันอยู่หลังจากไอศกรีมเริ่มแพร่หลายในสังคมไทยคนไทยก็รับเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษอย่าง
Ice cream.
มาใช้ซึ่งแต่เดิมจะใช้เรียกไอศกรีมแบบดั้งเดิมของชาวตะวันตกที่มีความข้นผสมครีมหรือนมส่วนคำว่าไอติมเป็นภาษาปากที่คนไทยนิยมใช้เพราะเรียกง่ายและเป็นคำท้องถิ่นที่มาจากไอศกรีมอีกทีหนึ่งทำให้หลายคนคิดว่าน่าจะใช้เรียกแทนไอศกรีมของต่างชาติได้เช่นกันซึ่งปัจจุบันก็เรียกแทนกันอยู่แต่ที่จริงแล้วสมัยก่อนคำว่าไอติมมีไว้เรียกไอศกรีมแบบไม่ใส่ครีมหรือนมหลักฐานที่สามารถยืนยันแนวคิดนี้ได้ปรากฏอยู่ในหนังสือมรดกไทยพสุ 2536 ของลาวัลย์ โชตามระนักเขียนสารคดีซึ่งอธิบายการใช้คำนี้ในบ้านเมืองไทยว่าคนนั่งรถยนต์ก็กินไอศกรีม คนเดินถนนก็กินไอติม แล้วต่างกันอย่างไรล่ะสองไอนี่นะอ๋อ ไอศกรีมก็เนื้อข้นเป็นก้อน แต่ไอติมน่ะเหลวเป็นน้ำแล้วไอติมน่ะกรรมวิธีเป็นอย่างไร ไอศกรีมหลวงท่านใช้น้ำมะพร้าวอ่อน ไอศกรีมราดที่ขายกัน ขืนเจริญรอยบ้างมีหวังได้ล้มละลายขายตัวเท่านั้น ก็ใช้เพียงน้ำตาลทรายละลายน้ำใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมไปสักคนสองคนก็พอจะแทนกันได้ ส่วนเนื้อมันพร้าวใครเขาจะทิ้งไปให้เสียเปล่า ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในส่วนผสมของไอติมในถังน้ำแข็งมีอยู่แล้วก็ทุบใส่ลงในถังไม้ นอกถังสังกะสีเอาเกลือเมล็ดโรยลงไปบนน้ำแข็ง โรยน้ำแข็งกับเกลือสลับกัน เป็นชั้นๆแล้วก็เขย่าจนน้ำไอติมในถังเริ่มจับเป็นเกล็ดข้างๆแล้วก็เอากระสอบหนาๆมาคลุกฝาถังไอติมไปจนถึงน้ำแข็งและเกลือชั้นบน เป็นการบ่มไอติมให้ได้ที่เร็วเข้านอกจากนี้ สมบัติพลายน้อย ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พสุ 2553 ยังพูดถึงเรื่องนี้ในหนังสือเกร็ดย่อยร้อยเรื่องพสุ 2545 อีกด้วยว่าผู้เขียนชอบกินไอติมมาตั้งแต่เด็กๆ และเรียกไอติมมาจนติดปาก ส่วนไอศกรีมนั้นมารู้จักและเรียกให้เป็นคนทันสมัยต่อภายหลัง ไอติมสมัย 50 กว่าปีมาแล้ว เท่าที่จำได้มีอยู่ 3 อย่างคือ ไอติมแข็ง หรือไอติมหลอด วงเล็บเปิด และก็มีไอติมตักใส่แก้ว ไอติมแบบนี้มี 2 ชนิด ชนิดหนึ่งเป็นไอติมน้ำมะพร้าว คือใส่น้ำแข็งผสมกับน้ำตาลทราย และน้ำมะพร้าวหยอดน้ำนมแมวพอให้หอมๆเป็นไอติมราคาถูกที่ทำขายตามบ้านนอก อีกชนิดหนึ่งเป็นไอติมกะทิ อย่างนี้ข้นเป็นสีขาวอร่อยกว่าอย่างแรก บางทีมีถั่วลิสงโรยหน้าอีกด้วย ส่วนไอติมที่เรียกกันอย่างเต็มยศว่าไอศกรีมนั้นกล่าวกันว่าเริ่มมีตามภัตตาคารใหญ่ๆในกรุงเทพก่อน เพราะมีราคาแพง เหตุที่แพง ชื่อเสียงก็บอกอยู่ในตัวแล้ว เป็นไอศกรีมชนิดที่ใส่นม หรือปรุงอย่างดีเลิศ น่ากินกว่าไอติมธรรมดาจากข้อมูลดังกล่าว คงทำให้เราเห็นความต่างของคำว่าไอศกรีมลบไอติมได้อยู่ไม่น้อย อ่านเพิ่มเติมทำไมชื่อไอศกรีมซันเดย์ทำไมต้องวันอาทิตย์ ไอศกรีมหวานเย็น หนุนเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในจีน คนแห่เช็คอินลบเอาไม้ไปใช้คั่นหนังสือสำหรับผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม แง่มุมต่างๆทางอดีต และร่วมสมัย พลาดไม่ได้กับสิทธิพิเศษ เมื่อสมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม 12 ฉบับ 1 ปี ส่งความรู้ถึงบ้านแล้ววันนี้ สมัครสมาชิกคลิกที่นี่ สำหรับผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม แง่มุมต่างๆทางอดีต และร่วมสมัย พลาดไม่ได้กับสิทธิพิเศษ เมื่อสมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม 12 ฉบับ 1 ปี ส่งความรู้ถึงบ้านแล้ววันนี้ สมัครสมาชิกคลิกที่นี่ อ้างอิงณัฐนนท์ สุขสุขทอง และชนกพร ชูติกมลธรรม จะปั้นน้ำเป็นตัวอย่างไรได้ การนำเข้า และการบริโภคน้ำแข็งสยามระหว่างพุทธทศวรรษที่ 2400 2460 วารสารศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 2567 เผยแพร่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ ไอศกรีมลบไอติมสองคำนี้ แท้จริงแล้วมีความหมายไม่เหมือนกัน แบบใหม่ แบบสับ8อาหารกินคู่กับแตงโม อร่อยขึ้น 300%รู้หรือไม่ แตงโมคือผลไม้ที่คนนิยมทานมากที่สุดด้วยรสชาติหวานฉ่ำ ชื่นใจ และหาทานได้ง่ายในช่วงหน้าร้อน แตงโมยังสามารถทานคู่กับของหวาน หรือเครื่องปรุงต่างๆเพิ่มรสชาติให้พิเศษยิ่งขึ้น เราขอเสนอไอเดียการทานแตงโมแบบใหม่ๆกับของคู่หูสุดอร่อย ดังนี้ 8 อาหารกินคู่กับแตงโม อร่อยขึ้น 100% 1ชีสคู่หูสุดพิเศษสำหรับแตงโมชีสกับแตงโมสองสหายที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้แต่กลับกลายเป็นคู่หูสุดพิเศษที่สร้างความประทับใจให้กับนักชิมทั่วโลกด้วยรสชาติที่หวานฉ่ำสดชื่นของแตงโมผสมผสานกับความเข้มข้นนุ่มละมุนของชีสช่วยให้เกิดเป็นของว่างหน้าร้อนที่น่าลิ้มลองความลงตัวของรสชาติหวานโคลอนรสหวานตามธรรมชาติของแตงโมช่วยดึงรสชาติของชีสให้เด่นชัดยิ่งขึ้นเค็มโคลอนความเค็มจากชีสช่วยตัดความหวานของแตงโมทำให้ทานง่ายและไม่เลี่ยนมันโคลอนความมันของชีสเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติโดยรวม2น้ำผึ้งคู่หูสุดหวานฉ่ำสำหรับแตงโมน้ำผึ้งของหวานจากธรรมชาติที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์เมื่อนำมาราดจุ่มหรือทานคู่กับแตงโมจะช่วยเพิ่มรสชาติให้หวานละมุนยิ่งขึ้นเป็นการผสานความหวานฉ่ำจากธรรมชาติของทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันความลงตัวของรสชาติหวานโคลอนน้ำผึ้งมีรสหวานตามธรรมชาติช่วยเพิ่มระดับความหวานของแตงโมให้มากขึ้นหอมโคลอนน้ำผึ้งมีกลิ่นหอมหวานช่วยเพิ่มมิติให้กับรสชาติของแตงโมกลมกล่อมโคลอนความหวานละมุนของน้ำผึ้งช่วยให้รสชาติของแตงโมกลมกล่อมทานง่าย3เกลือคู่หูสุดคลาสสิกสำหรับแตงโมเกลือเครื่องปรุงรสสุดคลาสสิกเมื่อนำมาโรยบนชิ้นแตงโมหรือเสริมรสชาติริมแก้วมาการิต้าช่วยเพิ่มรสชาติให้กับแตงโมได้อย่างลงตัวกลายเป็นคู่หูสุดคลาสสิกที่หลายคนชื่นชอบความลงตัวของรสชาติเค็มโคลอนเกลือช่วยตัดความหวานของแตงโมทำให้ทานง่ายและไม่เลี่ยนกลมกล่อมโคลอนความเค็มจากเกลือช่วยเสริมรสชาติของแตงโมให้กลมกล่อมทานแล้วรู้สึกสดชื่นดึงรสชาติโคลอนเกลือช่วยดึงรสชาติหวานของแตงโมให้ออกมาชัดเจนยิ่งขึ้น4พริกคู่หูสุดเผ็ดร้อนสำหรับแตงโมพริกเครื่องเทศสุดเผ็ดร้อนเมื่อนำมาทานคู่กับแตงโมช่วยเพิ่มรสชาติให้เผ็ดร้อนเร้าใจตัดความหวานของแตงโมได้อย่างลงตัวกลายเป็นคู่หูสุดพิเศษที่สร้างความแปลกใหม่ท้าทายต่อต่อมรับรสความลงตัวของรสชาติเผ็ดร้อนโคลอนพริกช่วยเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนเร้าใจให้กับแตงโมกลมกล่อมโคลอนความเผ็ดร้อนจากพริกช่วยตัดความหวานของแตงโมทำให้ทานง่ายและไม่เลี่ยนสดชื่นโคลอนพริกช่วยเพิ่มความสดชื่นทานแล้วรู้สึกตื่นตัว5มะนาวคู่หูสุดสดชื่นสำหรับแตงโมรสเปรี้ยวสดชื่นของมะนาวเมื่อผสมผสานกับความหวานฉ่ำของแตงโมช่วยสร้างสรรค์รสชาติช่วยเพิ่มมิติให้กับมื้ออาหารความลงตัวของรสชาติเปรี้ยวโคลอนความเปรี้ยวจากมะนาวช่วยตัดความหวานของแตงโมทำให้ทานง่ายและไม่เลี่ยนหอมโคลอนกลิ่นหอมสดชื่นของมะนาวช่วยเพิ่มมิติให้กับรสชาติของแตงโมสดชื่นโคลอนรสเปรี้ยวและหอมของมะนาวช่วยให้ทานแตงโมแล้วรู้สึกสดชื่น6แตงกวาคู่หูสุดชุ่มฉ่ำสำหรับแตงโมแตงกวาผักสุดสดชื่นเมื่อทานคู่กับแตงโมผลไม้หวานฉ่ำช่วยสร้างสรรค์รสชาติที่ชุ่มฉ่ำสดใสลงตัวความลงตัวของรสชาติเย็นโคลอนความเย็นจากแตงกวาช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับแตงโมทานแล้วรู้สึกเย็นสบายหวานโคลอนความหวานจากแตงโมช่วยกลบความขมเล็กน้อยของแตงกวาทานง่ายกลมกล่อมโคลอนรสชาติหวานเย็นจากแตงโมและแตงกวาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวทานแล้วรู้สึกสดชื่น7แซลมอนคู่หูสุดพิเศษสำหรับแตงโมแซลมอนปลาแซลมอนเนื้อสีชมพูอ่อนรสชาติมันหอมทานคู่กับแตงโมผลไม้หวานฉ่ำอาจดูเป็นการผสมผสานที่ไม่คุ้นเคยแต่กลับกลายเป็นคู่หูสุดพิเศษที่สร้างสรรค์รสชาติที่กลมกล่อมลงตัวความลงตัวของรสชาติเค็มโคลอนความเค็มจากแซลมอนช่วยตัดความหวานของแตงโมทำให้ทานง่ายและไม่เลี่ยนมันโคลอนความมันของแซลมอนช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติของแตงโมสดชื่นโคลอนความหวานฉ่ำของแตงโมช่วยเพิ่มมิติให้กับรสชาติของแซลมอน8มะพร้าวคู่หูสุดหลากหลายสำหรับแตงโมมะพร้าวผลไม้เนื้อสีขาวกลิ่นหอมหวานมันเมื่อทานคู่กับแตงโมผลไม้หวานฉ่ำช่วยสร้างสรรค์รสชาติที่หลากหลายลงตัวความลงตัวของรสชาติหวานมันโคลอนความหวานมันจากมะพร้าวช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติของแตงโมสดชื่นโคลอนความหวานฉ่ำของแตงโมช่วยตัดเลี่ยนความหวานมันของมะพร้าวกลิ่นหอมโคลอนกลิ่นหอมจากมะพร้าวช่วยเพิ่มมิติให้กับรสชาติของแตงโม เทคนิคต้มไข่แต่ละประเภทต้มกี่นาทีปอกไข่ต้มยังไงให้ง่ายฉบับสมบูรณ์ไข่ต้มเรียกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยและเป็นเมนูที่หลายๆคนชอบกันอย่างมากซึ่งการต้มไข่ให้อร่อยนั้นเรียกว่าเป็นงานยากเลยทีเดียวเพราะว่าประเภทของไข่แต่ละชนิดนั้นใช้เวลาต้มไม่เหมือนกันโดยในวันนี้เราก็ได้รวบรวมข้อมูลและเทคนิคการต้มไข่แต่ละระดับมาดูว่าไข่แบบไหนใช้เวลาต้มกี่นาทีรวมไปถึงเคล็ดลับการปอกไข่ให้ง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันวิธีต้มไข่วิธีต้มไข่เทคนิคต้มไข่แต่ละประเภทต้มกี่นาทีปอกไข่ต้มยังไงให้ง่ายฉบับสมบูรณ์เทคนิคต้มไข่ลวกไข่ลวกคือไข่ขาวสุกแต่ไข่แดงจะยังดิบอยู่ใช้เวลาต้มประมาณ 1-3 นาทีเคล็ดลับคือต้มไข่ในน้ำเดือดที่อุณหภูมิประมาณ100องศาเซลเซียสโดยนับเวลาหลังจากไข่โดนน้ำเดือดแล้วเทคนิคต้มไข่ยางมะตูมไข่ยางมะตูมคือไข่ขาวสุกแต่ไข่แดงจะมีลักษณะเป็นน้ำเหลวใช้เวลาต้มประมาณ 5-7 นาทีเคล็ดลับคือต้มไข่ในน้ำเดือดที่อุณหภูมิประมาณ100องศาเซลเซียสโดยนับเวลาหลังจากไข่โดนน้ำเดือดแล้วเทคนิคต้มไข่ต้มเกือบสุกไข่ขาวจะเริ่มแข็งขึ้นไข่แดงรอบนอกสุกส่วนตรงกลางจะยังมีความมันเยิ้มอยู่การต้มไข่แบบนี้ใช้เวลาต้มเพียง6นาทีเท่านั้นเคล็ดลับคือต้มไข่ในน้ำเดือดที่อุณหภูมิประมาณ100องศาเซลเซียสโดยนับเวลาหลังจากไข่โดนน้ำเดือดแล้วเทคนิคต้มไข่ต้มสุกไข่ต้มคือไข่ขาวและไข่แดงสุกใช้เวลาต้มประมาณ80นาทีเคล็ดลับคือต้มไข่ในน้ำเดือดที่อุณหภูมิประมาณ100องศาเซลเซียสโดยนับเวลาหลังจากไข่โดนน้ำเดือดแล้วไข่ออนเซ็นไข่ออนเซ็นคือเมนูไข่สไตล์ญี่ปุ่นมีความคล้ายกับไข่ลวกแต่ไข่แดงจะเป็นยางมะตูมในขณะที่ไข่ขาวยังเหลวอยู่ตั้งน้ำจนเดือดปิดไฟยกลงจากเตาแล้วใส่ไข่ลงไปปิดฝาหม้อตั้งทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีเพียงเท่านี้เราก็จะได้ไข่ออนเซ็นที่ไข่แดงเหนียวหนึบน่าทานปอกไข่ต้มยังไงให้ง่ายหลังจากการนำไข่ลงไปต้มในน้ำเดือดจนได้ความสุกตามที่ต้องการแล้วแนะนำว่าให้นำไข่ไก่แช่ลงในน้ำเย็นจัดทันทีหลังตักออกมาจากน้ำเดือดและอีกหนึ่งวิธีก็คือเติมเกลือลงไปก่อนนำไข่ลงไปต้มวิธีนี้จะช่วยทำให้สามารถปอกเปลือกไข่ออกได้ง่ายมากกว่าเดิม